โอ้รับกับมี่ โอเคโอเค โอ้ย ทั้งนั่งหลับ แต่แต่ผู้ขาไปรับไม่เห็นแต่นอนอยู่ศาสตร์อันนี้นอนทั้งเก้าอี้แล้วมาอาปากคอฟอกับมี่ และก้าวถึงฤาษีเถานอนเนาอยู่ในป่าอยู่กับสังกะลีหน่อยอยู่สี่คน และสองคนนี้นั่นอยู่ภาคอีสาน ส่วนคนนี้อยู่ภาคกลางส่วนคนนี้อยู่ภาคเหนือเจ้า
นั่นแล้ว
แต่ละคนนี่ปูมาไปหน้าที่ให้นี่พอขึ้นกันได้พี่น้อง สองคนนี่ปูมาไปหน้าที่ให้ไปหาต้มน้ำสองน้ำซ่า
เฮ็ดเป็นประจำอยู่แล้วล่ะ
อืมส่วนสองคนนี่ปูใส่ไปหาผลหมากลากไม้ น้อย
ว่ายังไงล่ะปู
มึงก็จักบอกมันได้อาหารยังไม่ปูกินมาเศร้าเนี่ย
มันได้อีหยังมากล่ะ
โอ้ยมันได้บอกพริกกับขาปลาไม่ปูกิน
เอา
เอาปู ก็ปูให้ไปหาผลหมากรากไม้ก็ผลหมากมันไม่มีก็มีแต่รากไม้อะปู
โอ้ยไอ้ขาปูเข้าใจอยู่แต่พริกบ้านแม่มึงเหรอมันกินได้น่ะมันมีรากตรงไหน
กินไปเถอะ
โอ้ยไปไปหาต้มน้ำสองน้ำสามไหมปูไป
โอ้ยหลวงปู่เอ้ยฟืนมันเบิดแล้วผมมีฟืนดังไฟต้มน้ำแล้ว
ไปฟื้น
แม่น
ขันมึงปึกมึงสวดไปมึงกับแป้งกุฏิกูเดี๋ยวไปเผาเถียง
เอาเอาเอาผมเป็นผู้สิศูนย์ละตีปานนี่ ป้าป้าโอ้ โอ้คิดได้จังไดวะ เสียเอาแป้นเอากุฏินี่ไปเผาไฟแล้วคนสิอยู่จังไหนล่ะบานนี่สร้างนี่บอกนี่สอนเนี่ย อีกระเทยเอา
กระเทยบ้านแม่มันไปฤาษี
เอาผมเป็นฤาษีกระเทยสิ
ฤาษีคักๆเลยดิ
หลวงตา
มันจากไหนอีก
ให้ถามแน่
ถามมา
ซื้ออีหลีหลวงตาซื้อหยัง
กูชื่อสูง
โอ้ยนี่บอกเขาว่าอีโส อีโสระยะอีโสบุตรอีโสเนา อีบังเอิญต้องรถ
ตายแล้วว้าย เอาลงแม่
ไปไปหาต้มน้ำสดน้ำใจกู
เดี๋ยวหลวงตา
มาจากไหน
ให้ด่าแสบๆอีกแน่
มาจากไหน
อีบักพริกเขาตามึง นะ แสบพ่อบอกว่า
พี่น้องเอ๋ยเทื่อนั้นนางแก้วตัดสินใจและได้ย้ายไกลจากมิถิลานางมาเดินไปหาหน่วยมานี่เขากลัว เขาว่ามีดวงแก้วสุเมนดอยเขาใหญ่ขนาดในดวงแก้วไปแล้วสิบอกเมืองเอาช่างที่มันม้วนกับนางแก้วนามา
ก้าวถึงแก้วนามา เดินป่ามาหลายวัน เลย ตามหาเขาสุเมรุบ่ทันหนอพันพอ แต่หัวใจบ่มีพอความฝันลอยฟันฟ้า และสาธุเด้อ ลูกข้าเทวดา ทั้งเจ้าป้ายซอยคุ้มโอ้ยน้ำกุมแม่นเหลี่ยมบัง องค์เทวาให้เหลี่ยมกลางทุกก้าวยางอย่ามีภัย ขอให้สมมโนใจ ซอยในเด้ ในข่าวนี้ซอยในเด้อ ในข่าวเออ นี้ อาจารย์แม่จ๋า แก้วนะ ยัง มาสามมือสามคืนแล้ว จ้าว่าเขาว่าสุเมนมันอยู่หม่องไหนมันเป็นจังไหนย้อนว่าอยากได้พ่อเลยเป็นผัว เขาบอกให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดมึงดูแม่ ยังมานี่อ้อนก็อ้อนเมื่อยก็เมื่อยน้ำก็หิวข้าวก็หิว้
โอ ย อีปอบมึงก็สามารถปากยังว่าเป็นทนอ
เอาไปอีหลีตัวละเนาะ
ในขณะข้างนั้น
เอากบใหม่ก็เด้อ
นักแก้วนามายังบ่ทันได้รู้ถึงคนล่วงขององค์พ่อพญาภูวดลที่ได้ล่อนางมาขา พี่น้องเอ๋ยแต่ว่าบุญนางยังหลายผีป่าหักซอยคำเทวดาก็หักซอยสู้ แก้วนามาได้เหลือบขึ้นมาเห็นทางโพน ทางโพนต้นไม้ใหญ่ เน่ เหลียวขึ้นมาแล้วสงสัยมีกับแก่อยู่หัน เฮ้ยกับแก่กับบ่แม่นนักแก้วนามาเกิดความไว้วงสงสัยตอดเข้ามาไกลๆตอดเข้ามาไกลๆเอ๋ เกิดความสงสัยอยู่แก่ใจแล้วก็ตอดออกไปก่อน ตอดออกไปสีไกลๆก่อน ตอดออกไป เสียสิกัดข้อมึงตาย เป็นง่วงง่วงอยู่ แก้วนามาได้ตอนนั้นตัดสินใจด้วยความไว้วงสงสัยแลนเข้ามา แลนเข้ามาเอ๋ เหลียวเบิ่งคักๆสมัครคือสิงโตน้อยแท้
ย่านด้วย
ย่างเข้ามาไกลๆอย่ามึงสิตอดออกไปยะ ย่างเข้ามาไกลๆย่างเข้ามาไกลๆเอ๋ นางแก้วนามาได้รวบรวมสติแล้วโยกฝ่ามือขึ้นตบเข้าไปยังบังหูของพระฤาษีทันที
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
อันนี้เพื่อพักกูอยากไปแล้ว เดิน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 
ปูอยู่ใส่ละปู
เออ
เดิน เดินเดิน เดินเดิน
ในขณะข้างนั้น
ปู
พระฤาษีแม่ไม่ยานเป็นตาตายแถบานยา ขึ้นมา
ปู
ปานลันวามีอิทธิฤทธิ์อิทธิพล
เจ้าคือบ่หอเอา
ฮะ
เจ้าคือบ่หอ
เออมาเดี๋ยวกูรอก่อน
โอ้ ยช่วยอีกไหวบ่ล่ะ
โอ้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 
โอ้ยคนละเสียกับเก่งในเราเหรอ ใส่สีหยังเหรอเมื่อกี้
สีชมพู ปาด
ปูก็ใส่สีชมพูวะ
แก้ว
จ้า
มันก็เป็นตะยางแต่แก้ว
เอาคือกูจักซื้อแก้วบ่เนี่ย
เอ้ยพูดอะไรพูดอะไรกันนั่นอีกพูดนั่นมีจักรยานทิพย์ตัวละ
โอ
จักร้ยานทิพย์มันเป็นยังไงล่ะปู
ย ยานทิพย์
มันเป็น
ยานทิพย์ยานทิพย์
ยานทิพย์เดียว
โอ้ย่านทิพย์บอก
เออ
เอากูเริ่มยานทิพย์ยานทิพย์ตัว
โอ้ยยังจะหัวปูนี่เป็นอะไรเนี่ยมันเลยนะ
มองกดมองกด
อ่าอ่า
เอาเอาไปจะดึงแข้งไหนมันหักคอกูจะมันกับเบิ้งเนี่ย
มันก็
ดึงไปหันกูไม่สิหันใจวะ
มันก็จังแนวยาทาบริวาร
มึงอย่าปากกูไปรักจุกุฏิพัดบ้าเหรอหันนี่
นั่นมาแล้วหลวงพ่อเราถามหาอยู่ แล้วบอกว่าอันนี้ของเราหายไปใช้อย่างนึงว่าท่าน
แก้ว มึงอย่าปาก
โอ้ยปากบอกกู
ในขณะขณะหลวงปู่ได้รวบรวมสติ
รวบรวมสติ
หวังว่าสิซอยนักแก้วนามา
เออ
ปู่ฤาษีเอ๋ย หลวงปู่ฤาษีก็ได้รวบรวมสติทองมนต์คาถาทองทันทีเลยว่าพักสายตาเถิดนาคนด
โอ้ยพักพอพักแม่มึงเตี๋ย
ี หลับ
มันจะมาพักอย่างนี้นี่
ย่านหลวงปู่ใหญ่
เอ้ยไปแก้วขึ้นไปนั่งอยู่หมองก็ไม่ไงนะพูดที่ซอยเจ้า
ไปนั่งเฮ็ดหยัง
ไปไปนั่งนั่งแนวพนมมือขึ้นแล้วก็รับตาเด้อแก้วเด้อ
ไปนั่ง ทับตาเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวพูดสิ ไปนั่งอยู่เสื้อพุทธ
มันคือออกหนูแทงมือนี่ อยู่นี่ละ
พนมมือขึ้น
เอาน้องมือแล้ว
รับตาลง
รับตาแล้ว
ในขณะขณะหลวงปู่ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานรวบรวมสติเป็นสมาธิ
มือตึ๊บ
หลวงปู่ สิชุบร่างกายของนางแก้วนามาให้กลับกลายเป็นคนสวยสดงดงามโลก
สิว่าหยังก็ว่าเด้อ แล้วไปเดี๋ยวนี้
มาขึ้นแนววาอยู่
โอมังเอ๋ย ฤาษีว่าตอนนั้นก็อบอ่านประคาถา
เออ
ด้วยบุญกุศลที่ธรรมะจงเปิดทางให้นางแก้ว ด้วยบุญบารมีของนางแก้วที่สร้างสมมา จึงเปิดรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของนางแก้วณบัดนี้
ในธรรมของพระฤาษีในธรรมของพระฤาษีมีแต่มันเป็นอย่าง ไอ้แก้ว มันเป็นอย่าง
เต้น
แต่นั้นที่แต่งกันกูท้องของใส่
เอาจักแล้วเนาะว่าผ้าเตยก็เต้นมาแล้ว
อืมเกิดเป็นกูรักจะมากันเนี่ยเอ้าพอเราเมื่อเกิน เอาพ่อผู้เดียวปุ๊บสิซุบชีวิตให้เจ้านั้นเป็นหญิงสวยสดงดงามตามคาถาที่พูดในเราเรียนมาพอเราเมื่อเกินรับตาลง
ไม่ก็ได้ เอ้า เอ้ารับตาแล้วปู
รับลงยัง
ไป ไปแต่ย่างที่ปู
โอ้ เสียงฟ้าผ่า เปียง
เนี่ย เกือบกู
ความเปียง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 จนกลายเป็นหญิงสวยสดงดงามในร่างนี้ โดยคาถาของปู่ได้แปลงนางแก้วเป็นหญิงสวยสดงดงาม
หมอ หมอละนอรูปร่างพนักแก้วตอนกายบ่มีบอลศิลายรวมรอเรื่องเหลาจักรวาลเมืองเฮาเกิงเสมอบ่มีใด ไผได้เห็นข้าวนี่ต้องมีใจฝักไฟรูปร่างใสสาดโกไผเผากระบอมีแก้วนางเอ๋ยอดร้องขึ้นกับกลมตมพอพระบิดานางขอสมมาพอผู้มีคุณหล่น นางเอกสาวออมแอมเป็นบัตรแพงผู้แสดงเป็นนางแก้วมณีรัตนาในฉากนี้มันม้วนและพี่น้อง หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ได้กราบไปยักกินนางแก้วมณีรัตนา
ปู หน้ามาของแก้วหายไปใส่ปู
ก็ต้องไปถามหามันตกลูกเอ้ย
แก้วงามบ่จ้า อุ้ย ปู ปูมาเบิ่งอันนี้ใกล้ๆปูเบิ่ง
ว่าจังไหน ใกล้ๆเบิ้งแน่
ผิวของแก้วจากที่มันดำๆตอนนี้มันคือขาวปานหยวกแบบนี้จ้ะปู
ป้าขายแต่เล็กเป็นคนท่าแขนแต่มึงแหม
ปูก็จะเป็นว่าให้คัก
ไป
ปู แก้วงามบ่จ้าปู
งามอยู่ในคาถาของปูแต่มันสุดยอด
ปูเฮ็ดได้จังไดเจ้าค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าปูว่าจะให้งามกว่านี้นั่น ให้ปูถามเนี่ย
จ้า
มึงไปเกี่ยโคตรมาแต่ทั้งไหน
ปู
หืม
ปูเฮ็ดได้จังไดเจ้าค่ะปู
ปูมีมนต์คาถาจะมาไก่ปูสรุปปูประเดชซักสุดปะนี่ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้ว
ว่าอยู่
เอาแบบเมื่อมาปูสิมีของพิเศษให้
เป็นเงียนแงน
เออเออเออจะบอกเลขละพันดี หยุดนะศูนย์ศูนย์ก่อนก่อนขุนใส่ดีมาตั้งแต่แล้วอยู่
โอ๊ยจะมาแต่มึงแต่ถ้ากูยังติดเจ้ามือสามพันอยู่นี่ยังมาใจเขาอยู่นี่ อาแก้ว เห็นอยู่นี่นั่นมันเป็นศูนย์ศูนย์โอ้นั่น มันจะไปเล่นเป็นศูนย์ศูนย์น้ำซ้ำเห็นอยู่นี่นั่นมันบ่แมน ของขีกะโหลกกะลานี่อันนี้นี่คือแก้ววิเศษพระเจ้าจะเป็นหญิงสวยสดงดงามแบบนี้ให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอา ข้าเจ้าจะกลับไปเป็นนามา
หนามา
มามาจ้ะปู
เออก็ให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาแต่ว่าเจ้าน่ะขันจะกลับไปเป็นชายหนุ่มชายร่างชะกันเจ้าก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอา
นางมณีรัตนาได้รวบรวมสติ แล้วก็เพ่งไปยังดวงแก้วอธิษฐานให้หลวงปู่เป็นรอยขึ้นมาทันที
โอ้นั่น โอ้ย
พิเศษอีหลีปู
ใช่ละใช่ละใช่ละเออ แต่จะพักสายตาแล้วแต่จะพักสายตาแล้ว
ปูมันคือลูกแก้ววิเศษเป็นบ่จ้า
มันคือลูกแก้วพิเศษ
ปู
สอยยังดูกันแขก ไม่สูญที่นั่นน้อยดิ
ปู ชิว
นั่น ย้อนหาพ่อหาแม่มันยังเจ็บ น้อยน้อย
ครับเต้
ออกมาปวดแล้วพอดีแล้ว
ไม่อยากหรอ
ยังล่ะ
แก้ว
จ๋า
ปู่มีของพิเศษที่มาให้ได้ใช้ของพิเศษจะใส่
มีของพิเศษอีกบ่ปู
ฮะที่ใส่เลย
ปู่มีของพิเศษที่จะให้เจ้าตัวของพิเศษ
ของวิเศษติ ไอ้โชคไอ้โชค
มาแม่มาแม่
เจ้าเดินเอาไปปกปักรักษา
โมอิตีแม่
ลบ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 ตายตาย
เด้อ
แม่มึงไป
แก้ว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 
ปู
แก้ว
มันคืออหย่างเจ้าค่ะปู
ปาดชอบ มันนี่มันก็ซับแม่นทั้งแถบ แก้ว เอามือมา อืม อันนี้คือโมอิตีเตอร์
มันหยังคือโมอิตีจ้ะ
มีโต
มีอีโต้
มีอีโต้ ว้าว
ยกขึ้นแล้วแล้วก็ฟันเข้าไปยังปากของพระฤาษีทันที
หลายเชิญนะอีผากเด้อ
ปูมันใหญ่ขนาดนี้มันต้องขายักตายแน่ๆเลย
เอาฟังดีๆลูก ไปพักกันออกเอ้ย ไปพักกันออกเดินทางเดี๋ยวมันสีเด็กมันสีคำ
ขันสันหลานกราบลาได้จ้ะปู
ไปออกเดินทางสลาด
ในตอนนี้
เดี๋ยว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  พระเอกวัดออกมากกับว่าตอนนี้นางเอกสูงออกมากกับว่าตอนนี้มึงว่ามาตอนนั้นเบิ้ง
ในตอนนั้น
นั่นเห็นว่าล่ะเอา
สิบนิ้วยกจอก็กราบลาพ่อปูฤาษี แก้วมัน ปู
อืม
ปูยังอยากเจ้าค่ะ
ผู้ยิงจะภาพเอาขอบคุณมาให้มือเศร้านี่
ปูตดหลายรอบมาแล้วจ้ะปู
ตดกับผู้เห็นหรอลูกเอ้ยตดมันลอยตามลมผู้ใดมาดมมาสีแม่มัน
สิบนิ้วยกจอก็กราบลาพ่อปูฤาษี แก้วมานี่ขอลาพ่อปูฤาษีท่าน ไปจัดการได้ตามที่ มีบัญชาดอกเพิ่นสั่ง เขาพระสุเมนต้องได้ตั้งออกมาเข้ามิถิลา ขันบ่ได้ลันนาโทษใหญ่คือปะหา
มันเมียนอยู่แล้วแก้วเอ้ย
ขอบคุณเด้อปูที่ลูกตนลานได้อย่างมานบน้ำพอ วันกำหนดมาจอการเวลามันมา ลาย พ่อปูเอ๋ย
จ๋า
ลาปูไปมือนี้ในกายที่สงามโอ้ยเด้นอ โอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ยละนา หลานกลับลาจะปู
ไปออก
โอ้ยโอ้ยผู้ใดเนี่ย
เอาผู้ใดบาด
ผู้ใดวะ
นี่ละ พูด
อย่างนั้นบัด
มางามกระดอกกระเดียแท้ โอ้ยจากหนามากกลายเป็นหนานางฟ้าเลย
เอ้า มาจากไหน
มาเป่ามนต์สลายเนี่ย
มันมันหยังก่อน
มาเป่ามนต์ให้เป็นสาวสิบสี่คือกันก็น้องแก้วให้เนี่ย
ลูกหลานเอ้ย ตั้งใจฟังปูให้ดีๆเด้อ
จ้า
ปูนี่ บ่สามารถที่จะเห็นเป็นเจ้าได้ดอกลาเอ้ย เพราะว่าเจ้านั้น ทั้งเถ่าทั้งบ่สดใสถึงหามึง
เอ้ยแม่พวกปูว่านั่นละจ้า
ไปไปพากันออกเดินทาง
คักเนาะไป
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องไอ้หำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสะลืมน้อง นับได้ปีนี้ สิมาขอบุญบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพอ ปล่อยให้น้องรอ บ่เห็น ฮอดไง ออมแอมเพชรบานแพงสวัสดีพี่น้องค่ะ อาลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันนะคะ ขอบคุณอาจารย์หลีนะคะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ พี่น้องเพชรบูรณ์อาลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันนะคะขอบคุณค่ะคุณแม่ นับมือข่าวออกพรรษาสิมาพ่อไอายคนเคยฝากหัวใจคุณพ่อประไสในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่ห่างไอ้พาไปนั่งดาเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพ่อกันไอให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์โทรหาทุกวันจนน้องนั้นได้หายฝากใจใกล้มือเข้ามาเงียบหายหรือว่าอายนั้นเป็นหยัง น้องตั้งตารอนะขอมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มาตัวให้ทายน้องน้องผู้สาวปากหาดวันนี้หัวใจหดหอนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคยังงามตาน้องฟังแต่เสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องยังน้องนาง ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกก็ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่โพนที่สังให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าเส้นบังไฟ ปิดเฟซเคลียร์ใจ มือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งเน โพ อย่าเป่าเมื่อนี้จากกันเด้อค่ะอยู่จนเตยล่าเด้อพี่น้องเด้อ น้องตั้งตารอนะพอมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จึงมาบังตัวให้ทายลองลองผู้สาวปะทาวันนี้หัวใจหมดมองนั่งบนบังไฟพญานาคนั่งน้ำตาฟังเธอถึงเสียงคนหัวเราะแต่ก็นอนนั่งนอนน้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกแต่ยังก็บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่โพนที่สังให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาก็เช็ดน้ำตาหน้าเส้นบังไฟ ปิดเฟซเคลียร์ใจ มือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งเน โพ ขอบคุณค่ะ